สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในช่วงรีวิวกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อคลิปนะคะ เราก็จะมารีวิวลิปสีแดงนะคะในปี 2022 ที่มิวมีนั่นเองนะคะ ก็คืออาจจะมีซื้อใหม่มาบ้างในช่วงต้นปีนี้ แล้วก็มีตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาพูดถึงนั่นเองนะคะ เอามาเพื่อนะคะเอาไปเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการซื้อนะคะ ว่าเอาลิปสีแดงเนี่ยเผื่อใครได้สักแท่งหนึ่งนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อหากันได้เลยนะ เท่าที่มิวมีในกลุ่มอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนั้นเนี่ยนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ บอกเลยว่ามีหลายเนื้อมาก แล้วก็ราคาถูกและดีเช่นเคยค่ะ
Come true.
ที่ชอบลุคนี้นะคะ อย่าลืมนะคะไปติดตามกันได้ในลุคของตรุษจีนนั่นเองเรามีแต่งไว้ในลุคนั้นแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนชุดเอาแค่นั้นแหละนะ ก็มีอาจจะเติมหัวตานิดหน่อย นอกนั้นก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มแรกมาที่มิวทาเลยแล้วกันนะคะเผื่อใครถามว่าพี่คะใช้ลิปของอะไรคะ For You Two Harder EST นะทุกคนแบบติดทนมากเลยนะ เป็นรุ่นที่ติดทนแล้วก็ไม่ติดแมสนั่นเองนะที่เขาเคลมไว้ ซึ่งมิวก็เห็นด้วยตรงที่เขาติดทนจริงๆ แล้วก็ไม่ติดแมสจริงๆนะคะนี่มิวมีเบอร์ 13 นะคะ Hold Me Close นั่นเองนะคะ ซึ่งทำ How to ลุคนี้ไปแล้วนะคะ ไปย้อนดูกันได้ถ้าใครอยากดูแบบสีปากปังๆอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าแล้วเราก็เติมสักนิดนึงเพราะว่าตรงเนี้ยมันหลุดออกพอดี อันนี้คือมิวกินข้าวไปรอบนึงแล้วก็ออกมานะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยังอยู่เห็นไหมทุกคนเนี่ย มันติดทนจริงนะคะ แต่ว่าตอนที่มันหลุดเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบเป็นขุยนิดนึงเราหลุดก็คือแย่มากมันแห้งจริงแต่มันแห้งติดไปกับปากเลยนะคะเป็นผงไปเลยเพราะฉะนั้นใครที่จะทาลิปนี้ก็ต้องบำรุงปากดีๆก่อนแล้วค่อยทาเป็นหัวก็มีแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะได้เนื้อออกมาที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะเอามาทา บางมากคนนี้แล้วก็สิ่งเขาจะเป็นเหมือนซูกัสสีเขียวเขาเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาจะแห้งแล้วก็ติดไปกับปากเลย แล้วก็ไม่ติดแมสไม่ติดแก้มไม่ติดหลอดอะไรด้วยนะคะ ก็คือเหมาะแก่การทาไปแบบข้างนอกมาก แต่ว่าทาไปแบบข้างนอกแค่นิดเดียวทุกคนอย่างไปเดทไปกินข้าวนิดนึงแล้วก็กลับ หรือไม่ก็ hang out นิดนึงเลยแล้วกลับนะคะเพราะว่าถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยมันต้อง <laughs> มันหลุดออกมาน่าเกลียดทุกคนมันไม่ได้หลุดแบบค่อยๆหลุดแล้วมันหลุดมาแบบเป็นผงเป็นแผ่นเป็นขุยเลยนะคะทุกคนก็ไปชั่งน้ำหนักเอากันนะคะ ว่าสมควรจะซื้อไหมแต่สำหรับมิวมี3แท่งนะคะ3สีมีทั้งสีนูชมพูแล้วก็นูส้มถามว่าชอบไหมก็ชอบแหละ แต่ก็ถามไม่ได้ชอบไหมก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นเลยแต่ว่าเอาไว้ใช้ในตอนที่เราแบบออกงานอะไรอย่างนี้ดีกว่า ถ้าอยากได้ลิป matte จริงๆก็ลองดูนะคะ สีแดงแบบสวยมากเลยแล้วต้องรอให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่งมันจะแบบ matte กว่านี้ มันจะสีมันจะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะอีลีนนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นปอกสีแบบนี้นะคะ07โทซินไม่หรือท็อกซินเนี่ยทุกคนแต่น่าชื่อว่าโทซินนะ07นั่นเองนะคะ matte ที่ผู้ดีมาก มันจะไม่ใช่สีแดงจ๋านะคะ มันจะเป็นออกสีแดงอมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะพอแห้งมาแล้วก็สวยนะคะ เหมาะกับคนผิวเหลืองผิวสองสีแบบเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนผิวขาวก็ใช้แล้วก็สวยดีนะคะ เราจะใช้แบบเกลี่ยๆก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทาเต็มปากเห็นไหมทุกคน ตอนเกลี่ยก็คือสวยนะคะ เป็นสีส้มอมน้ำตาล สีส้มอิฐที่ดีงามมาก แต่บางทีบางมุมมันก็มองว่าเป็นสีแดงอมน้ำตาลอะไรเงี้ยทุกคน ถ้าทาเข้มๆนั่นเองนะคะ ทาแล้วดีกว่าตัวเนี้ยทุกคน <laughs> อันนี้ก็ไม่ติดแก้วไม่ติดหลอด ไม่ค่อยมีคนรีวิวนะ แต่มิวชอบมากเลย แล้วก็ถ้ามีลิงก์เดี๋ยวมิวจะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะคะ ว่าซื้อตรงไหนนะจ๊ะ สุมาลีนั่นเองนะคะทุกคน สีแดงก็มีอยู่2สีที่มิวจะมาแนะนำนะคะ สีแรกเป็นเบอร์ 01 ก่อนละกันสีนี้นะคะ ก็เป็นเบอร์สีแดงที่แดงแจ๊ดแจ๊ดเลยนะคะ แดงของสีปากอะทุกคน แดงชัดเจนแบบนี้นะคะ ที่เป็นกำมะหยี่แต่ว่าเนื้อนุ่มแล้วก็ทาง่าย แล้วก็ติดไปกับปากดีงามมากเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะความติดทนก็ติดทนดีนะคะ แต่ว่าถ้าแบบเจออะไรหนักๆเข้าไปมันก็หลุดออกอยู่เหมือนกันนะทุกคน นี่แล้วก็สามารถ blend ให้มันแบบกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งได้นะคะ ข้างบนสี 42 เนี่ยเข้มกว่านะทุกคน อันนี้จะเป็นแดงแบบแดงๆเลยค่ะ นี่จะเป็นเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะของ 42 เบอร์ 8 ทุกคน <laughs> มิวใช้จนมันแบบ มันรู้มันหลุดหรือมันคือมันหลุดแล้วใช้จนมันหลุดแล้วทุกคนเป็นเบอร์ 08 นะคะ เป็นเบอร์ที่เหมือนแดงแวมไพร์แดงเข้มๆเลยนะทุกคนก็เอาสีนี้ไปทากันได้ได้ดีอยู่นะ ชอบเนื้อเขามากทุกคนมันเป็นกำมะหยี่ matte เนื้อกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายอะไรง่าย คือมิวก็เลยมีทุกสีของเขาเลยนะคะ มีสีครอบคลุมมากไม่ว่าจะเป็นนูดส้มนูดชมพูนูดน้ำตาล สีชมพูเข้ม สีส้มอิฐอะไรเงี้ย สีส้มแจ๊ด สีส้มจริงๆไปเลยก็มีของแบรนด์สุมาลีไปดูกันได้นะคะรสดีงามมาก ลิป matte แบบเป็นหมุนแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นของแบรนด์นีคาร่านั่นเองนะ ไม่รู้มีขายหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามิวได้เป็นเบอร์ 07 นั่นเอง Velvet Matte Lipstick นะคะ เบอร์ 07 อันนี้นะคะ เป็นสีแดงที่เป็นแดงอิดๆนะคะทุกคน ใครที่ชอบลิปแบบหมุนๆแบบเนี้ยชอบแล้วก็แพ็กเกจมีความว่าสวยงามงามมากเลยทุกคน แพ็กเกจแทบจะตามเนื้อของแบบสีลิปสติกไปเลยนะคะ แดงตุ่นๆนะทุกคนชอบมากเลย พอเกลี่ยๆไปนะมันก็จะติด แดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกลี่ยได้อะไรได้ แต่ว่าความติดทนมันก็อาจจะไม่เท่าแบบลิปจิ้มจุ่มที่เราเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าความทาลิปแล้วก็แบบสวยดูมีคลาสอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยกให้นะคะ เบอร์ 07 นะคะ ทาแล้วมันจะนุ่มๆปาก แล้วก็เนื้อติดไปกับปากเลยนะ แต่ว่าอาจจะมีติดแก้วติดหลอดอะไรตามภาษาลิปที่เป็นแบบลิปหมุนแบบนี้นะคะ 4U2 นะคะ เป็นรัวไมมินินะคะ เบอร์ 21 Blacklist Secret เขาเป็นสีแดงแบบแดงกุหลาบ แดงอมชมพูนิดนึงนะคะ อันนี้มิวก็เลยเอามาจัดอยู่ในกลุ่มเลกุของลิปสีแดงด้วย เพราะว่าเขาก็ยังมีความแดงอยู่นะ แต่มันก็เป็นแดงตุ่นๆ แดงไม่สุด แดงอมชมพูอะไรเงี้ย แล้วก็ทาแบบทาเต็มปากก็ได้ ทาเป็นแก้มก็ได้ ไม่ได้ matte มาก แต่ก็ไม่ได้ creamy มากอะทุกคน สามารถยังเอามา blend กับปากกับตากับแก้มอะไรเงี้ยได้นั่นเองนะคะ เมลินดานั่นเองนะคะ รุ่นนี้ที่เขาออกมาสักตั้งนานแล้วมั้ง แต่มิวคือเพิ่งได้มานะคะ เป็นเบอร์ 10 Red Tango นะคะ รุ่น Dewy Tint in Gloss นั่นเอง เป็นเนื้อ gloss นะคะ ที่เราเข้าใจนี่เขาจะมาเป็นแบบเปิดแบบนี้เลย เป็นลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ applicator ก็เป็นแบบ คือทาแบบเนี้ยมันก็จะดูเหมือนแดงใช่ไหมแต่ว่าถ้าทาเป็นไปกับปากแล้วอะมันเป็นสีที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ มันไม่ได้แบบเข้มขนาดนั้น แต่ถ้าทาเยอะๆมันก็แบบมีสีได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่านิยามเขาเป็น tint gloss ใช่ไหมเขาก็ยังมีความเป็น tint อยู่นะคะ แต่ว่าเป็น tint ที่มีความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ เหมาะแก่การทาแบบงานวิดีโออย่างเงี้ยอยากให้ปากชุ่มชื้นก็ทาได้เลยนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ปากแบบนี้เลยอยู่ดีก็ชุ่มชื้นขึ้นมาเห็นไหมสีแดงดีงามมากเลยนะคะเบอร์สุดท้าย ถ้าใครอยากได้ tint ที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มีสีแดงด้วย ถ้าแบบซับด้วยทิชชู่นะทุกคนมันก็จะมีสีแดงติดอยู่บนผิวของเรานั่นเองนะคะ เนี่ยเห็นไหมสีแดงติดอยู่นะคะจะต้องทิ้งไว้สักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะมิวลองทากับปากไม่ทาลิปแล้วมันก็แอบแบบมีความมันก็มีขอบปากที่มันยังคล้ำอยู่สำหรับสาวผิวขอบปากคล้ำนะคะไม่ได้ปกปิดเลยขนาดนั้นนั่นเองค่ะนั่นเองนะคะ by น้องฉัตรนั่นเองเขาจะมาด้วยการเป็นแพ็คคู่แบบนี้เลยนะมิวก็ไม่ได้ฉีกเขาออกนะก็เอามาเป็นแพ็คคู่แบบนี้นี่แหละนะทุกคนเป็นสีเบอร์ 03 นะคะ Apple นั่นเองนะคะ สีนี้จะเป็น tint นะฝั่งนี้ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ จะเป็นเนื้อใสๆเป็นสีแดงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวชูด้านสีแดงให้ดู แดงแบบอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้หลายคลิปมากเลยนะ แบบอยู่ใน how to ต่างๆ ที่แบบอยากได้ลิปที่มีความแดงๆอยู่ข้างใน แต่ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่อะไรเงี้ยก็นึกถึงอันนี้เป็นอันดับแรกแล้วที่สำคัญกลิ่นเขาจะออกมาเป็นมิ้นท์นิดนึงแล้วก็จะมีความเย็นอยู่ด้วยนะคะ ตอนทาซึ่งรู้สึกดีมากอะ ดูอีกข้างหนึ่งมันจะเป็นเจลใสๆแบบนี้ แต่อมชมพูนิดนึงนะคะ อะไรอย่างงี้นะคะ นี่เข้ามาคู่กัน ใช้ได้แล้วก็มีสีนึงเป็นสีส้มนะคะ ไปลองดูของน้องฉัตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ขายที่ 7-Eleven นะคะ ทุกคนหาซื้อง่ายตัวนี้นะ อย่างละ 2 ml นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ stain นะคะ ทุกคนแต่ก็มีความชุ่มชื้นอยู่นั่นเองนะคะ เป็นของ Baby Bright นั่นเองนะคะ สีเบอร์ 04 Sunrise นั่นเองนะคะ คือมิวรีวิวไปแบบไอลิปที่ให้ความชุ่มชื้นไปแล้วใช่ไหมแต่ก็จะมาดูสีนี้สีนี้ก็เป็นสีออกส้มแดงๆส้มๆนะคะ ทุกคนสีชัดมากนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีงามมาก แต่ว่าพอลบมันก็จะอารมณ์ tint นะคะ แต่ว่าก็มีความเป็น stain ตามแพ็กเกจของเขานะคะ แล้วก็ตอนทาด้วยตอนทามีความนุ่มปากมากนะคะทุกคนสีนี้นะคะ ก็เกลี่ยสีให้มันบางๆได้นะคะ ไม่ต้องตกใจถ้ามันแบบเข้มไปอะไรเงี้ยนั่นเองนะคะ Lip and Cheek Peach Glow Tint นะทุกคนเบอร์ 07 เราเป็นสีแดงๆอีกเช่นเดียวกันนะทุกคน มันก็ไม่เชิงแดงมากนะ เป็นแดงอมส้มกลิ่นพีชดีงามมากนะคะ สีเขาก็ชัดอีกเช่นเดียวกันนะคะทุกคน ใครชอบกลิ่นพีช ลองดูนะคะเบอร์ 07 อาจจะแดงๆนิดนึงนะคะ ดีงามมาก ให้ความชุ่มชื้นดีงามมากจริงๆสองตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นของ Baby Bright อีกเช่นเดียวกันนะคะทุกคนตัวนี้มาเป็นแบบ tint เลยนะอันนี้คือติดทนจริงนะใครอยากได้ความติดทนไปลองดูอันนี้เลยนะคะ01ก่อนก็แล้วกัน Brick Orange นะคะ เป็นอมส้มนะตัวนี้ โอ้โห applicator เขาแบบมีความทาไปกับปากค่อนข้างที่จะง่ายนะคะอมส้มนะคะ สีแบบนี้เลยเบอร์06 Sexy Red เนี่ยนี่แดงแดงจริง แดงจังนะคะ นี่ แดงแบบนี้เลย จะแดงแบบไหน แดงอมส้มหรือว่าแดงแดงนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะของ Baby Rai นั่นเอง Lip and Cheek นะคะ Watermelon Gel Tint นั่นเองเนื้อจะเป็นเนื้อเจลนะคะ แต่ก็ไปในทาง lip tint นั่นแหละ แต่เป็นเนื้อเจลนะคะง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีความติดทนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เหมาะกับการทาด้านใน ถ้าใครไม่อยากทาเต็มปากเลยนะ ก็ทาด้านในได้นะคะ เพื่อจะได้แบบดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เอาสีนูดลงก่อนทั้งปาก แล้วก็เอา tint เนี่ยทาด้านในมันทำให้ปากดูมีมิติ แล้วก็ดูสวยอวบอิ่มอะไรเงี้ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทั้งหมดนะคะก็เป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะที่มิวมารีวิวลิปสีแดงทั้งหมดที่มีในปี 2022 นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ว่าจะชอบแล้วก็ไปซื้อตามกันนะคะเผื่อใครอยากได้ลิปสีแดงเนื้อไหนก็ตามอย่างเงี้ยแล้วก็มาในราคาถูกและดีเช่นเคยนะคะเดี๋ยวมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description box ถ้ามิวหาได้นั่นเองนะคะโอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย ซื้อตามกันนะคะทุกคนสวยงามมากลืมไปดูลุคนี้นะคะ สวยเช่นเดียวกัน